เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถคันนี้นะครับ ถามถึงคอนเซปต์แล้วก็แนวคิดในการทำรถคันนี้นะครับ ว่าเขาทำยังไงทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือจานแก๊ปนะครับ เจ้าของรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ต้องไหว้ช่องธรรมดา
<laughs>
อ่ะทีเนี้ย ผมอยากรู้มากเลยจานแก๊ปตอนที่จานแก๊ปคิดทำเนี่ยจานแก๊ปคิดอะไรอยู่
ก็เดิมทีผม คุยกับลูกสาวเล่นๆนะครับ ว่าแบบถ้าป๊าป๊าทำรถ เป็นลายการ์ตูนหนูจะเลือกตัวละครตัวไหน
อืม
นี่ลูกสาวก็ชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราก็ซื้อของเล่นอะไรให้ลูกเป็นปกติอยู่แล้วก็
อ๋ออ๋อ
ตกลงกับตัวนี้
อ่า
โปรเจกต์ลับพ่อลูก
นี่คือพ่อกับลูกช่วยกันทำ
แอบทำ แอบทำไม่บอกแม่
ระยะ ระยะเวลาในการทำนานไหม
ก็ตั้งแต่ออกแบบก็ประมาณ4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่า โหแม่งโหดเหมือนกันนะ
ใช้เวลานานมาก เพราะว่าเราไม่เคยทำ Itacha แล้วก็ต้องคุยกับกราฟิกตลอดเลยว่า
แนวอย่างเงี้ยแนวอย่างเงี้ยแนวการแต่งรถแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ Itacha
เขาเรียกว่า Itacha นะครับ ทุกคนเขาเรียกว่าแนวการแต่งรถที่คาดลายการ์ตูนญี่ปุ่นสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่าแนว
ใช่
Itacha นะครับ ซึ่งเมืองไทยก็มีแนวนี้เยอะอยู่เหมือนกันถูกไหม
มีครับ มีกลุ่ม Itacha ขับไทยแลนด์ก็มีอยู่
ใช่ อ่า ใช่ครับทีเนี้ย ผมอยากถามอาจารย์แก๊ปว่าไอ้พื้นฐานเดิมของตัวรถคันนี้มันเป็นอะไรมาก่อน
ก็เป็น Honda Jazz GD อะครับ
แล้วก็ทำเป็น JS มาถูกไหมแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็น
ทำเป็น JS Racing
JS อยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็ใส่ ลายการ์ตูนตามที่
ใส่ลวดลายการ์ตูนเข้าไป
โอเค แต่ผมว่าสวยนะ ผมว่าดูไหมมันโคตรโดดเด่นเลยนะเมื่อคืนเมื่อวานวิ่งในสนามรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ไม่เคยขับใน track มาก่อน แล้วเราก็คิดว่ารถเราจะวิ่งได้ไหม
สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์ไหมเมื่อวาน
เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับไม่มีปัญหา ช่วงล่างอะไรก็ดีหมด เหลือแค่ใจอย่างเดียวครับเมื่อวาน
เออ อ๋อนั่นแหละนั่นแหละสำคัญอ่ะทีนี้นะครับ เราคงต้องลาของจานแก๊ปไปด้วย รถคันนี้นะครับ ของแกมีมาทุกปีกับไอฟิกฮอนด้าเฟสอะไรพวกเนี้ยแกจะมาแนวเนี้ย แล้วรถแกก็โคตรสวยทุกปีแล้วก็ ผมว่าอีกไม่กี่วันนะ รูปบนออนไลน์นะเพียบแน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนสนใจคันนี้อยู่ไปขอบคุณมากอาจารย์แก๊ปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โอสวัสดีครับ
อ่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมรถจารย์แก๊ปนะครับ ซึ่งรถคันนี้ ก็ทุ่มเทเวลา 4 เดือนสำหรับทำมันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าจบจากโปรเจกต์นี้แล้วเขาจะไปไหนต่อ ผมว่า ก็ไม่พ้น Itacha
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.